ครับก็สวัสดีนักศึกษาทุกคนนะครับ ก็คือวันนี้เราจะมาฝึกปฏิบัติวงจรนิวเมติกนะครับ เป็นชิ้นงานแบบกดปั๊ม ก็จะมี S1 เป็นสวิตช์นะครับ แล้วก็ S2 กับ S3 ครับ เป็น limit switch ทีนี้เรามาดูวงจรนะก็คือจะมีกระบอกสูบ A 1.0 มี one way flow control valve นะครับ 2 ตัว มี main valve 5/2ทำงานด้วยลมกับด้วยลม 1 ตัว แล้วก็มี limit switch 3/2ทำงานด้วย roller กับด้วยสปริง 2 ตัวนะครับก็คือจะมี S2 กับ S3 ก็จะมี 2 ตัวนะฮะต่อมาก็จะมีวาล์ว3/2นะครับทำงานด้วยปุ่มกดกับด้วยสปริงนะฮะทีนี้เราดูวงจรละ ทีนี้มาดูอุปกรณ์ อุปกรณ์ก็จะมีกระบอกสูบทำงาน 2 ทางนะครับทำงาน 2 ทาง ต่อมามี one way flow control valve นะครับ มี one way flow control valve 2 ตัว นี่นะฮะ2ตัวนี้ ต่อมามี main valve 5/2ทำงานด้วยลมกับด้วยลมนะครับ 1 ตัว ต่อมามีสวิตช์ปุ่มกดกับด้วยสปริงนะฮะ3/2 1 ตัว ต่อมาเป็น limit switch ทำงานด้วย roller เลื่อนกลับด้วยสปริงนะครับ 2 ตัวต่อมาก็จะเป็นสายลมนะฮะนี่สายลมขั้นตอนต่อมานะครับก็คือดูตามวงจรก่อนเลย เราจะติดกระบอกสูบก่อนติดกระบอกสูบทำงาน 2 ทางก่อนนะครับก็ตรวจสอบว่าติดแน่นหรือเปล่าพอติดกระบอกสูบปุ๊บ ต่อมาครับติด main valve ติด one way flow control valve ครับ 2 ตัวมาดูตามวงจรก็คือเราติดที่กระบอกสูบมี one way flow control valve 2 ตัวนะครับมาดูมีกระบอกสูบ one way flow control valve ต่อมาเราจะติด main valve พอติด main valve ปุ๊บติด main valve เรียบร้อยนะฮะทีนี้เราจะมาติดสวิตช์3/2ทำงานด้วยปุ่มกดเลื่อนกลับด้วยสปริงนะฮะก็คือตัวนี้ทำงานด้วยปุ่มกดกลับด้วยสปริงอันนี้ก็ติด 1 ตัว ต่อมาเรามาติด limit switch ก็คือ 1.3 และ 1.2 นะฮะ 1.3 และ 1.2 ก็คืออันนี้ก็จะติดที่ตำแหน่งของหน้ากระบอกสูบหนึ่งหน้ากระบอกสูบ1ตัว แล้วก็ติดที่ปลายกระบอกสูบ1ตัว ทีนี้ เราก็มาตรวจเช็คนะฮะก็คือจะมีสวิตช์ปุ่มกดทำงานด้วย ปุ่มกดเลื่อนกลับด้วยสปริง3/2นะฮะแล้วก็มี main valve 5/2มี one way flow control valve 2ตัวนะครับมีกระบอกสูบ1ตัว แล้วก็มีสวิตช์ roller เลื่อนกลับด้วยสปริงนะฮะ2ตัว ทีนี้ พอทีนี้เรามาต่อ เราเริ่มต่อจากตัวนี้นะฮะก็คือ 0.01 เขาเรียก multi-flow นะฮะคือหรือแหล่งจ่ายลม อันเนี้ยเราก็ดูว่าเข้าที่ไหนอันนี้ตัวที่1เข้าที่1ก็คือของ3/2เป็นสวิตช์นะฮะ ปุ่มกดเลื่อนกลับด้วยสปริง เราก็ต่อ ที่ตัว multi-flow นะฮะ แล้วก็ดู สวิตช์3/2นะฮะก็คือต่อที่เลข1ต่อมา เราต่อออกจากตัวนี้นะฮะเข้าตัวนี้ละต่อมาออกเลข2เข้า limit switch S2 นะฮะตัวที่ 1.3 คืออยู่ตำแหน่งนี้ ให้นักศึกษาเสียบที่2นะครับ2ของ สวิตช์ปุ่มกด เข้าที่ limit switch 1.3 ก็คือเข้า1นะครับ เรียบร้อย ต่อมา ให้นักศึกษาออกจากเลข2นะของ limit switch 1.3 นะเข้า main valve ฝั่ง C นะครับ เข้า ที่2ออกไปที่ main valve ฝั่ง C ฝั่ง C เข้าตัวนี้ครับเป็นสัญญาณ ทีนี้ต่อจากตรงนี้เสร็จแล้วนะครับก็คือให้ต่อจาก 4 เข้า one way flow control valve นะครับหรือว่าวาล์วควบคุมอัตราการไหลทางเดียว ทีนี้เขาต่อเป็นแบบ meter out ให้เข้า2นะครับ ออกจากเลข 4นี่ครับออกจากเลข 4 ออกจากเลข 4 เข้าที่2นะครับ4เข้า2ทีนี้เดี๋ยวออกจาก1เดี๋ยวมาดู ทีนี้ออก 4 เข้า one way flow control valve นะครับทีนี้ออกจาก one way flow control valve ครับออก1เข้าท้ายกระบอกสูบ ออกจากเลข1เข้าตัวท้ายกระบอกสูบนะครับ ต่อมา เราจะต่อเส้นนี้ก่อนนะครับ ก็คือออกจาก multi-flow หรือว่าแหล่งกระจายลม ไปเข้าที่ main valve 5/2 นะครับ เข้าที่รู1คือรู P นะครับ ออกจากแหล่งกระจายลมนะครับหรือ multi-flow เข้า P P อยู่ไหน P อยู่นี่นะครับ เข้าที่ 1 เข้าที่ 1 เสร็จเรียบร้อย ต่อมา ให้นักศึกษาดูนะก็คือต่อออกจาก multi-flow เหมือนกัน แต่เข้าที่ สวิตช์ S2 นะฮะคือ 1.2 ออกจาก multi-flow เข้า 1.2 ก็คือ P นะครับ ออกจากแหล่งกระจายลมนะครับ เข้าที่ S 1.2 นะครับ เข้าที่ 1 นะครับ นี่จะมีสัญลักษณ์อยู่บอกเลข 1 เข้าเลข 1ปึ๊บ ต่อมานะครับก็คือออกจาก 2 เข้าที่ main valve นะครับ main valve ฝั่ง เลขที่ 12 นะครับ ออกจากเลข 2 นะครับ จะมีเลข 2 อยู่ เสียบที่ 2 เข้าที่ ตัวของ main valve นะครับ เป็นตัวสัญญาณนะครับ เข้าฝั่งนี้นะครับ ต่อมา อันนี้ก็เป็นปกติเลยฮะก็คือต่อเหมือนฝั่งนี้ก็คือจะออกจาก 2 เข้า one way flow control valve นะครับ หรือว่าวาล์วควบคุมอัตราการไหลทางเดียว เข้าแบบมิเตอร์เอานะฮะเข้า 2 ออก 1 แล้วก็เข้าหน้ากระบอกสูบ จะออกจาก main valve นะครับ 2 เข้าที่ one way flow control valve นะครับ เข้าที่ 2 ออกที่ 1ออก 1 นะครับ ออก 1 เข้าที่หน้ากระบอกสูบนะฮะ ทีนี้ก็ตรวจเช็คหน่อยครับตรวจเช็คว่าเราเสียบสายลมแน่นไหม นะครับ เพื่ออาจจะสายลมผิดพลาดได้ ทีนี้ขั้นตอนต่อมา เราก็จะ test วงจรละ ก็ให้มาเปิดที่ Air Service Unit นะครับ ก็คือเปิด Shut off valve เนาะ เปิด Shut off valve เปิด Shut off valve ทีนี้วงจรก็เริ่มทำงานได้แล้วฮะ ก็คือจะกดที่ สวิตช์3/2นี่ครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้ ก็จะเป็นเงื่อนไข A บวก A ลบ B บวก B ลบนะครับ วงจรนี้ก็จะเป็นการ ปั๊มชิ้นงานนะฮะ ก็คือจะ จบ การนำเสนอเพียงเท่านี้นะฮะก็คือ